ทั้งหลาย
ใน ในส่วนตัวความคิดของเดียนะคะเดียก็คิดว่า
อพม อาสาสมัครของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เหมือนของทุกอย่างนะคะเมื่อเริ่ม ต้น
ซึ่ง
ได้ทดลองใช้ไปแล้วแน่นอนก็คงไม่มีของอะไรที่จะสมบูรณ์แบบ
คนที่จะเซ็นได้ก็คือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประธานใช่ไหมพี่สมชายคนเดียวป่ะหรือหรือพวกเราด้วย
ก็คงจะต้องมี สิ่งที่เป็นปัญหาหรือตำหนิที่อาจจะเกิดขึ้นบ้างซึ่งเราก็เห็นได้ว่าในการใช้รัฐธรรมนูญในฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
นะด้วยนะ ได้ด้วยเพราะนั้น หากว่าพ่อพี่น้องเนี่ย ของเราอยากจะมีข้อมูลว่าของเรามีอยู่กันที่ไหนบ้าง
ก็มีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในบางประการนะคะจนทำให้เกิดเป็นปัญหาทางการเมืองเป็นวิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนะคะซึ่งเมื่อในวันนี้เราได้รู้แล้วนะคะว่าในรัฐธรรมนูญเองจริงๆก็มี
บางทีเราจะได้แนะนำให้กับทางพี่น้องประชาชนเนี่ยไปให้ พวกท่านเนี่ยเป็นผู้เซ็นรับรองให้อีกขาหนึ่ง เพราะว่ามันต้องเซ็นสองขา อะอะไรพี่พิชิน
ข้อดีในหลายๆจุดแต่ว่าแน่นอนก็คงจะตามมาด้วยปัญหาในบางประการเช่นเดียวกันก็อยากจะเห็นนะคะ
นะก็คือ มันจะมีอยู่ ไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ทางรัฐบาลหรือว่าทางสภาก็จะร่วมกันเดินหน้าในการที่จะแก้ไขเรื่องของของรัฐรัฐธรรมนูญต่อไปนะคะเพื่อเป็นการร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศด้วยกันนะคะ
ซึ่งเขา ในของพมเนี่ยก็ว่าคล้ายๆกับเขาเขาจะมากกว่ากทมนะเขามีกรมเด็ก
วันนี้ประเทศเรามีวิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดจากไวรัสนะคะโควิดสิบเก้า
กรมผู้สูงอายุกรม พิการกรมอะไร ครบทุกกรมเลย
นะคะก็
ซึ่งในกทมเนี่ยค่อนข้างจะมีอันนี้กรมพัฒนาและสวัสดิการผมทราบครับทราบครับ
ประชาชนก็ต้องแบกรับปัญหาภาระนะคะที่หนักหน่วงมาแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราทุกคนในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันจะร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศนะคะอย่างน้อยทุเลาไปสักหนึ่งวิกฤตก็คือปัญหาทางการเมืองซึ่งถือเป็น
ก็คือคงไม่อยากระบุในรายละเอียด อ่ะ อีกขาหนึ่งก็คือขาประธานชุมชนนั่นแหละถ้าไม่ได้อยู่ในชุมชนก็อพม
เรื่องสำคัญนะวันนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งค่ะ
ซึ่งประธานชุมชนของเรามันค่อนข้างจะน้อย
กังวลไหมครับ